สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันพุธที่ 17 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าเศรษฐา มาตะเภาเดียวกับทักษิณคือรวยแล้วไม่โกง เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าเมื่อวันที่ 15 เมษายนเนี่ยนะครับ เราคงจะได้เห็นภาพนายกรัฐมนตรีตัวจริงก็คือนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร เปิดบ้านของนางเยาวภาและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ซึ่งเป็นน้องสาว แล้วก็เป็นน้องเขย อยู่ที่กรีนวัลเล่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ คงจะเห็นแล้วนะครับ ในภาพเนี่ยมีรัฐมนตรีแล้วก็สสของพรรคเพื่อไทย ตลอดจนข้าราชการพ่อค้าแล้วก็ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเข้ารดน้ำขอพรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์โดยใช้ชื่องานว่าสะเกล้าดำหัวประเพณีปีใหม่เมือง ต้องเรียกว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงอำนาจและบารมีของทักษิณชินวัตรที่มีอยู่จริงณเวลานี้ เนื่องจากบุคคลที่เข้าไปแห่แหนเข้ารดน้ำขอพรนักโทษเด็ดขาดชายคนนี้เนี่ย มีอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องไม่ลืมว่าทักษิณชินวัตรยังเป็นนักโทษเด็ดขาดชายที่อยู่ระหว่างการพักโทษนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับตัดภาพไปที่บ้านพักตากอากาศริมทะเลของนายเศรษฐาทวีสินที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เราก็จะเห็นภาพแห่งอำนาจและบารมีของนายเศรษฐาทวีสินที่ ไม่มีอยู่จริง เมื่อเทียบกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งมีสถานภาพเป็นนักโทษคดีทุจริตโกงชาติโกงแผ่นดิน นายกรัฐมนตรีกับนักโทษเด็ดขาดชาย คือในฐานะที่นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นผู้นำรัฐบาลซึ่ง ต้องถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองคนสำคัญคนหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่เรากลับไม่เห็นภาพของการรดน้ำขอพร ซึ่งแตกต่างจากบรรยากาศที่บ้านพักของนางเยาวภาและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ภาพที่เห็นในเศรษฐาคือการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดใจให้สัมภาษณ์สื่อ เกี่ยวกับเรื่องการทำงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีช่วง 7 เดือนมานี้ซึ่งดูไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต่างไปจากนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลพลัดถิ่นที่ถูกทำรัฐประหารยึดอำนาจจนต้องหนีมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเงียบเหงาโดดเดี่ยว ไม่มีบริวารห้อมล้อมแห่แหนเหมือนกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรคนละเรื่องกันเลยนะครับ เป็นเรื่องที่แปลกครับแปลกแต่จริงแต่ก็พอจะเข้าใจได้เหมือนกันนะครับ ก็เพราะว่านายเศรษฐาทวีสินเนี่ยไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีบารมีอยู่จริง จึงไม่มีใครเข้าตามแห่แหนและอาจจะเป็นเพราะว่านายเศรษฐาเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบแทนหรือให้ผลประโยชน์ใดๆกับใครได้โดยเฉพาะตำแหน่งแห่งหนในคณะรัฐบาล และก็ในระบบราชการ ด้วยเหตุนี้แหละครับถนนทุกสายเนี่ยจึงมุ่งไปสู่บ้านพักกรีนวัลเล่ของนางเยาวภาและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดงานสะเกล้าดำหัวประเพณีปีใหม่เมืองเพราะว่าทักษิณชินวัตรเป็นผู้ที่สามารถดลบันดาลให้มีให้เป็นหรือไม่ให้มีไม่ให้เป็นทั้งตำแหน่งแห่งหนและผลประโยชน์แก่ใครก็ได้ในประเทศนี้ณเวลานี้ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยครับ แม้แต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนอย่างทักษิณชินวัตรก็สามารถกำหนดให้ได้นะครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ยเศรษฐาซึ่งผันตัวเองจากพ่อค้าด้านอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย มาได้โดยที่ไม่มีสสเป็นฐานเสียงรองรับเลยแม้แต่คนเดียว มาได้ก็เพราะทักษิณเนี่ยเป็นคนกำหนดนะครับ เรื่องราวหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นที่เศรษฐาทวีสินเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อ ที่บ้านพักตากอากาศหัวหินเมื่อวันที่15เนี่ย เป็นวันเดียวกับที่รัฐมนตรีแล้วก็สสของพรรคเพื่อไทยแห่แหนไปรดน้ำขอพรจากนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ยิ่งทำให้เห็นความในใจของเศรษฐา ที่เข้าสู่แวดวงการเมืองแบบหัวเดียวกระเทียมรีบ และก็ขาลอยอยู่ในพรรคเพื่อไทย แล้วนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เศรษฐาเนี่ยพูดออกมาอย่างหมดเปลือกเลย เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องปรับตัวมากจริงๆนะครับจากการเป็นนักธุรกิจสู่วงการในทางการเมือง การเป็น CEO ของบริษัทมีผู้ร่วมงานมีคนรอบตัวทั้งลูกค้าทั้งผู้ถือหุ้นทั้งพนักงานแล้วก็สังคมเวลาบริหารจัดการเนี่ยต้องคำนึงถึงเสาหลัก4เสานี้ เป็นผู้บริหารบริษัทก็ได้รับการ support เต็มที่จากคณะกรรมการและผู้ถือหุ้น แต่พอมาอยู่ในบริบทของนักการเมืองและเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีเสียงในสภา141เสียง เป็นเสียงของรัฐบาลผสมหลายพรรค และมีผู้ร่วมงานที่ต่างกันออกไป ทั้งประชาชนสสสวสถาบันความมั่นคง NGO นักข่าวหลายภาคส่วนเนี่ยต้องการพูดคุยและต้องการอธิบายเพราะฉะนั้นขอใช้คำว่าหุ้นส่วนในการช่วยเหลือประชาชนก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นคำพูดของเศรษฐาทวีสินที่เปิดใจอย่างหมดเปลือกกับสื่อมวลชนต้องเรียกว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยก็ว่าได้ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนายเศรษฐาทวีสินกับสส141คนของพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะการเอื้อประโยชน์อันเกี่ยวเนื่องกับงบประมาณและโครงการของรัฐที่ยังจูนคลื่นกันไม่ติดนะครับเศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ ผมต้องเอาหลังพิงประชาชนเพราะ เป็นคนที่ส่งให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ และต้องผ่านสสซึ่งมีถึง141คนยังไงเนี่ยก็ต้องโน้มน้าวเข้าหาตลอดเวลา แล้วก็พยายามอธิบายให้เข้าใจว่าเรื่องอะไรประเด็นอะไรเหตุผลที่ให้ได้และให้ไม่ได้เพราะอะไรหรือทำไมต้องได้งบประมาณน้อยลงหรือเพิ่มขึ้น ซึ่งเรื่องการพูดคุยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมไม่ได้น้อยใจไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้งอน ยังต้องพยายามไปพบปะพูดคุยหาวิธีสื่อสารให้มากขึ้นแหละครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้น เศรษฐาว่าอย่างนี้นะครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับ ภาพรวมของนายเศรษฐาทวีสินที่เปิดใจกับสื่อว่าการทำงานครบรอบ7เดือนเนี่ยมีเรื่องที่ไม่ได้ดังใจอยู่เยอะ โดยบอกว่าเพราะหลายปัญหาของประชาชนยังไม่มีการแก้ไขนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ และถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยที่เป็นปัญหาก็เพราะนายเศรษฐาเองนั่นแหละครับที่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรให้มันเป็นจริงเป็นจังเลยสักเรื่องเดียว สิ่งที่เห็นคือได้แต่ลอยไปแล้วก็ลอยมาเหมือนที่ถูกเปรียบเปรยว่าบินยังไงไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแบบแมงวัน มีแต่การสร้างภาพเท่านั้นแหละครับ แถมยังย้อนแย้งกับสิ่งที่นายเศรษฐาทวีสินอ้างว่าผลงานการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลในหลายๆเรื่องดีขึ้นเช่นเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตร เศรษฐาบอกว่าแม้จะดีขึ้นแล้วแต่ยังสามารถดีกว่านี้ได้อีกซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดมองด้วยใจเป็นธรรมเนี่ย มันล้วนแล้วแต่มีผลต่อเนื่องมาจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ได้ทำปูพื้นเอาไว้ก่อนแล้วและเพิ่งจะเกิดผลเป็นรูปธรรมในรัฐบาลชุดนี้ เช่นเดียวกับเรื่องของการท่องเที่ยวที่เศรษฐาเนี่ยบอกว่าข้อมูลณวันที่ 12 เมษายน 2567 ตัวเลขนักท่องเที่ยวสูงขึ้นมา 140 กว่าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดสถานการณ์โควิด -19 เมื่อปี 2562 ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ตัวเลขนี้เนี่ย ผลมันมาจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ได้วางรากฐานเอาไว้ เมื่อมีการเปิดประเทศหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 มาแล้วโดยเริ่มตั้งแต่โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่จังหวัดภูเก็ตเป็นแห่งแรกเมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม 2564 แล้วก็ส่งผลทำให้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวบ้านเราเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ขาดสาย ทั้งหมดที่เศรษฐาทวีสินเปิดใจกับสื่อ ดูแล้วเหมือนนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลพลัดถิ่นนั่งแถลงข่าวในครั้งนี้เนี่ยนะครับฟังแล้วก็ต้องร้องเอ๊ะ ก็คือคำพูดที่นายเศรษฐารับประกันตัวเองว่ามั่นใจได้ว่าเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนไม่มีแน่นอน เศรษฐาบอกว่าเรื่องของชีวิตส่วนตัวของผมเนี่ยลงตัวแล้วครับ ผมมีรายได้ในอดีตที่ดีพอสมควร มีทรัพย์สินที่ทำให้อยู่ได้อย่างสบายๆ เรื่องการที่จะมาเอาผลประโยชน์ในทางการเมืองไม่มีครับคนในครอบครัวมีความสุขมีหน้าที่การงานที่เหมาะสมแล้วผมย้ำในวันแถลงนโยบายไปแล้ว3 ปีครึ่งจากนี้ไปเนี่ยผมมีเรื่องเดียวคือการยกระดับชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น นี่เป็นคำพูดของเศรษฐาทวีสินนะครับคุณรุ่งเรืองบอกว่าเป็นคำพูดที่คลับคล้ายคลับคลากับที่ทักษิณชินวัตรเคยพูดเอาไว้เมื่อตอนเป็นนายกรัฐมนตรี ภายใต้รัฐบาลพรรคไทยรักไทย ที่ทักษิณเคยพูดว่าผมเข้ามาเล่นการเมืองเพราะอยากทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองผมรวยแล้วผมไม่โกง ทักษิณเคยพูดเอาไว้อย่างนี้นะครับ คุณรุ่งเรืองก็เลยสรุปอย่างนี้ว่าไอ้คำว่ารวยแล้วไม่โกงเนี่ย ความจริงมันไม่ใช่สิครับมันกลายเป็นรวยแล้วไม่โกงแต่โกงโคตรแล้วก็โคตรโกงเลยนะครับ